นำ นะครับ คือท่านผู้หลักผู้ใหญ่ได้ได้อวยพรให้น้องเยอะมากแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็ไปอวยพรกันบน ที่พักนะครับ รู้สึก ตื้นตัน นะครับ แล้วก็ดีใจที่ ได้มาอวยพรให้น้องซึ่ง ทั้งน้องหนึ่งอ่อนนะครับ มีความสุขในวันนี้นะครับ ที่เห็นภาพ ไม่เชื่อว่า วันวันนี้น้องปลื้มใจมากครับ ถ้าหลายคนเดี๋ยวให้เห็นว่าน้องออนเนี่ย เอ๊ะ อะไรเข้าตาเขาหรือเปล่า นะครับ ก็หลายท่านก็ได้อวยพรให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เช่นเดียวกันครับพี่ กับพี่อรุณนะครับ หนทางข้างหน้านะครับ ในการที่จะ สร้างคน นะครับ ในการสร้างคนในการ สร้างครอบครัวยังต้องก้าวต่อไป ยังต้องก้าวต่อไปนะครับ ยังต้องมั่นคงแข็งแรง นะครับ เหนียวแน่นนะครับ พูดแบบตำรวจ <laughs> นะครับ นะครับ ไม่ได้ดูนะครับ ต้องเหมือนที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่าต้องอดทนนะครับ ต้องหนักแน่นมั่นคงที่จะต้อง ยึดเหนี่ยว กันนะครับ แล้วก็ ระยะหนึ่งนะครับ ในชีวิตนี้ก็จะมีอุปสรรค เข้ามาโดยเฉพาะ